เสือฝ้าย ขุนโจรสถานแผ่นดิน ที่จังหวัดสุพรรณบุรี ในสมัยปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่ เป็นที่ทราบกันดีว่า โจรผู้ร้ายชุกชุมยิ่งกว่ายุงในสมัยนี้ ชาวบ้านร้านถิ่นต่างตกอยู่ในภาวะหวาดกลัวภัยจากโจรก๊กต่างๆ และมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นอยู่เสมอเป็นที่หนักใจของทางราชการในสมัยนั้นเป็นอย่างยิ่ง ที่จังหวัดอื่นๆ เขาก็มีคำขวัญหรูๆ อย่างเช่นจังหวัดสุโขทัยนั้น เมื่อหมดหน้านา ผู้หญิงทอผ้า ผู้ชายตีเหล็ก แต่สำหรับจังหวัดสุพรรณบุรี กลับแปลกไปกว่านั้นคือ หมดหน้านา ผู้หญิงหาปลา ผู้ชายออกปล้น ว่ากันว่า แถวๆอำเภอสามชุกและเดิมบางนางบวช พอเข้าหน้าแล้ง ยามเย็นย่ำค่ำคืน ก็จะมีชายฉกรรจ์ในหมู่บ้าน ชักแถวเดินออกจากหมู่บ้านไปทำงาน คือไปปล้นถิ่นอื่น แม่บ้านรายทางมีลูกชายวัยรุ่น จะตะโกนเรียกหัวหน้าแถวขอฝากไอ้หนู ไปเป็นเพื่อนฝึกงานด้วย และยังถือว่าต่อไปบ้านนี้จะได้เป็นบ้านนักเลง จะได้ไม่มีใครมารังแก ชุมโจรที่ยิ่งใหญ่ในจังหวัดสุพรรณ เหนือซุ้มโจรอื่นๆ มีอยู่สี่ซุ้มโจรด้วยกัน แต่ละค่ายก็มากด้วยบารมีในความโฉดเก่งกาจในเรื่องการปล้น ชุมโจรเหล่านี้ถูกขนานนามว่าสี่เสือสุพรรณอันได้แก่ ชุมโจรเสือฝ้าย มีถิ่นฐานอยู่ที่เดิมบางนางบวช มีสมุนคู่ใจคือ เสือใบ เสือพัว เสือมเหสวน มีบริวารโจรกว่าหนึ่งร้อยคน ชุมโจรเสือเกียร์ อยู่ที่บ้านสามเอก มีบริวารถึงหกสิบห้าคน ชุมโจรเสือดอย อยู่ที่บ้านปากน้ำ มีบริวารสามสิบห้าคน เสือดอยเป็นลูกน้องของเสือฝ้าย แต่แยกไปตั้งชุมโจรอิสระ แต่ก็ยังรับคำสั่งเสือฝ้ายอยู่ ชุมโจรเสือดำ ตั้งชุมโจรอยู่ที่บ้านสแกไร่อ้อย มีลูกน้องคู่ใจคือ เสือมุ้ย เสือเมฆ เสือเย็น เสือโสนี ไม่ปรากฏจำนวนแน่ชัด ในจำนวนสี่เสือสุพรรณ มีเสือดำเพียงผู้เดียว ที่ไม่ยอมเป็นพันธมิตรกับเสือฝ้าย ซึ่งกลุ่มโจรต่างๆ ยอมรับนับถือกันว่าเป็นพ่อเสือ เสือดำนั้น ว่ากันว่าจิตใจห้าวหาญยิ่งกว่าเสือฝ้ายด้วยซ้ำ และพร้อมที่จะดวลเดี่ยวกับเสือฝ้ายทุกขณะ แต่เสือฝ้ายไม่ยอมเล่นด้วย คนที่มีฐานะการเงินดีมีลูกสาวสวย คือเป้าหมายที่เสือทั้งหลาย คอยจ้องจะไปจับตัวเรียกค่าไถ่ แต่ถ้าไม่ยอมนำเงินไปไถ่ตามเวลาที่กำหนด เหยื่อก็จะถูกฆ่าตายทันที และถ้าหากหญิงสาวที่ถูกจับตัวไป เป็นพวกโจร พวกโจรจะรุมชำเราจนยับเยิน และถ้าไม่ได้เงินตามที่มันต้องการ ก็จะถูกฆ่าอย่างอำมหิตเช่นกัน ความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส ครอบคลุมไปทุกหย่อมหญ้า ราษฎรไม่เป็นอันทำมาหากิน เพราะกลัวภัยโจร มีหนำซ้ำ วัวควายซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการทำนา ก็ถูกผู้ร้ายปล้นเอาไปหมดคอกจนทำนาไม่ได้ การปราบปรามของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองจึงต้องเกิดขึ้นอย่างเข้มข้น ชนิดที่เรียกว่า ใครดีใครอยู่ อำเภอบางนางบวชเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แม้จะเป็นบ้านนอกคอกนา แต่ในตัวอำเภอก็แน่นหนาไปด้วยผู้คน และร้านค้ามากมาย ที่มีทั้งโรงเลื่อย โรงสี และโรงน้ำแข็ง ซึ่งถือกันว่าเป็นแหล่งการค้าของชาวบ้านตำบลอื่นๆ ที่จะเข้ามาแลกเปลี่ยนซื้อขายสินค้ากัน เลยตามลำน้ำสุพรรณขึ้นไป ก็จะถึงบ้านเชียน มีหมู่บ้านชาวนาที่เรียกกันว่าบ้านท่าใหญ่ ตั้งอยู่บนฝั่งตะวันออกของแม่น้ำ มีทิวเขาใหญ่อยู่เหนือหมู่บ้านขึ้นไป ณ ที่นี้ เสือฝ้ายได้ถือกำเนิดในครอบครัวชาวนา ผู้มีอาชีพอาบเหงื่อตากน้ำกลางทุ่ง มีรายได้น้อยนิด การดำรงชีวิตเป็นไปอย่างสมถะตามฐานะ ในวัยหนุ่ม ฝ้ายถนัดเที่ยวเตร่เฮฮา มีเพื่อนมาก และนิยมการบู๊ทางเชิงนักเลงลูกทุ่ง ด้วยความที่เป็นคนจริง สู้คนและไม่กลัวคน เขาจึงเป็นที่ยำเกรงของผู้คนทั่วไป ในปีนั้นเอง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เสือฝ้ายครบเบญจเพส คนโบราณเขาถือว่าช่วงอายุ ยี่สิบห้า ปี มักจะมีเรื่องเคราะห์ร้าย หากไม่ตายก็เจ็บสาหัส เขาจึงได้ตัดสินใจบวชเป็นพระภิกษุ ที่วัดนอนสิงห์บุรี เล่าเรียนธรรมะ พระธรรมวินัย สวดมนต์ภาวนาตามวัด ปฏิบัติกิจของสงฆ์ได้ดีพอควร แต่ก็เป็นเรื่องแปลก หรือเคราะห์กรรมยากที่จะบอกได้ เวลาใดที่เสือฝ้ายได้รับนิมนต์ไปประกอบพิธีทางศาสนาตามบ้านญาติโยมร่วมกับพระภิกษุองค์อื่น ฝ้ายมักจะหลงลืมบทสวดมนต์ขึ้นมาเสียดื้อๆ จนตนเองเกิดความอึดอัดไม่สบายใจอยู่เสมอ กระทั่งวันหนึ่ง ฝ้ายรับนิมนต์จากชาวบ้านไปฉันเช้าเพียงองค์เดียว หลังจากฉันเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องให้พรอันเป็นมงคล เริ่มด้วยคาถาสัพพี แต่สวดไปไม่ได้เท่าไหร่ ก็เกิดลืมบทสวดมนต์เอาเสียดื้อๆพระฝ้าย อาย จะแทบแทรกแผ่นดินหนีจึงตกลงโมเมมั่วชโยโหติ จบลงเอาดื้อๆแล้วปวดลุกพันกับวัดด้วยความอับอายแทบจะแทรกแผ่นดินหนี เมื่อกลับมาถึงวัด ก็มานั่งตรองดูว่าการที่ตนลืมบทสวดมนต์นั้นเป็นประจำ คงเป็นเพราะวาสนาตัวเองไม่เหมาะสม ที่จะอยู่ในสมณเพศ ไม่กี่วันต่อมา พระฝ้ายได้ลาสิกขาบท กลับมาอยู่ในเพศฆราวาสเหมือนเดิม อาจจะเป็นเพราะ ผ่านอบรมอยู่ในศีลธรรมมาพอสมควร หลังจากสึกออกมาใหม่ฝ้ายก็ขยันทำมาหากิน โอบอ้อมอารีกับชาวบ้านทุกคน และคราใด ที่พวกอำเภอมาตรวจท้องที่ ฝ้ายจะให้การต้อนรับเป็นอย่างดี หรือหากมีทางใดที่เขาจะช่วยราชการได้ เขาจะช่วยอย่างเต็มที่ เหตุนี้ในปีต่อมา ฝ้ายจึงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ใหญ่บ้านตำบลท่าใหญ่กลายเป็นผู้มีอำนาจกุมกฎหมายของหมู่บ้าน จึงเป็นผู้กว้างขวาง มีคนยำเกรงยิ่งกว่าแต่ก่อน และต่อมาเขาได้แต่งงานกับสาวงามชื่อทองใบ มองดูชีวิตของฝ้ายน่าจะมีความสุขตามภาษาคนชนบท มีการงานที่ดี มีบารมีคนต้องยำเกรง มีเมียที่น่ารักเป็นแม่ศรีเรือน ใครจะมีสุขเท่าเขาคงไม่มีอีกแล้ว แต่เหตุการณ์ไม่ได้เป็นเช่นนั้น เรื่องมันเริ่มต้นที่ เจ้าหนุ่มเบี้ยคนลูกบ้านเดียวกันเกิดชอบพอกับลูกสาวของน้องชายผู้ใหญ่ฝ้าย ซึ่งมีนามเดิมว่าส้มลิ้ม มีศักดิ์เป็นหลานผู้ใหญ่ฝ้ายเมื่อฝ่ายชาย ทำถูกวิธี เดินเข้าตรอกออกตามประตู มีการสู่ขอโดยผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย การแต่งงานของหนุ่มเบี้ยและสาวส้มลิ้มจึงมีขึ้น เรือนขอของทั้งสองคนปลูกอยู่ใกล้กับบ้านของลุงฝ้าย ทุกวี่วัน ไอเบี้ยจะเห็นผู้คนมาเยือนบ้านผู้ใหญ่ฝ้าย คนที่มา ก็ล้วนแต่มาขอความช่วยเหลือในกิจการงานต่างๆพูดง่ายๆมาพึ่งใบบุญผู้ใหญ่ฝ้ายกันทั้งนั้นแต่ใจคนมันก็สุดอย่างได้ ไอเบี้ยมันมีนิสัยออกไปทางนักเลง เพื่อนฝูงของมันทุกคนมีนิสัยสันดานไปในทางเดียวกัน ในกลุ่มของพรรคพวกของมัน ไม่มีใครรู้ว่า ตัวมัน มีความทะเยอทะยานอยากยิ่งใหญ่เหนือกว่าทุกคนในหมู่บ้านท่าใหญ่แต่มันจะใหญ่ไปไม่ได้ ตราบใดที่เสือฝ้ายยังอยู่ มันจึงได้แต่แอบริษยาผู้ใหญ่ฝ้ายอย่างเงียบๆรอคอยวันเวลา ที่จะขอวัดรอยเท้ากับผู้ใหญ่ฝ้าย และมันพร้อมที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อบรรลุเป้าหมายนี้อีกไม่นานนัก ไอเบี้ยได้เริ่มแผนการร้าย โดยทำตัวสนิทสนมกับพวกอำเภอ และตำรวจ เพื่อเป็นคนค้นหาข่าวให้กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง จนผู้หลักผู้ใหญ่ที่อำเภอให้ความไว้วางใจ และรับฟังข่าวที่มันส่งเข้ามาอย่างสนิทใจ เขาแห่งความหายนะได้เริ่มทอดเงา เข้าครอบงำผู้ใหญ่ฝ้ายและครอบครัว ไอเบี้ยหลานเขยผู้น่าชัง แต่งเรื่องใส่ร้ายผู้เป็นลุงสารพัดสุดที่มันจะสรรหามา โดยเฉพาะมันระบุว่า ผู้ใหญ่ฝ้ายซ่องสุมนักเลงและโจรเพื่อออกปล้นผู้อันมีจะกินทั้งหลายผู้ใหญ่พ่ายถูกทางอำเภอเพ่งเล็งอย่างเงียบๆมาโดยตลอด วันหนึ่งหน้าแล้งที่บ้านท่านางเลิง บ้านของนางเลี้ยง และนางจีบ มีกลุ่มโจรเข้ามาปล้น ได้ทรัพย์สินเงินทองไปไม่ใช่น้อย เจ้าทุกข์ไม่รู้ว่าใครเข้าปล้นเพราะคนร้ายมักคุมหน้ากันหมดแต่อำเภอกับตำรวจรู้ว่าใครปล้น เพราะไอเบี้ยสายสืบกระซิบบอก วันรุ่งขึ้น เจ้าหน้าที่อำเภอและตำรวจ ยกกำลังมาอย่างบ้านท่าใหญ่ เข้าล้อมจับผู้ใหญ่ฝ้าย ฐานพาพวกเข้าปล้นนางเลี้ยงและนางจีบ ฝ้ายถึงกับงงเป็นไก่ตาแตก บอกปฏิเสธยังไงเจ้าหน้าที่ก็ไม่ยอมฟัง เขาถูกควบคุมตัวไปยังอำเภอ และถูกส่งตัวฟ้องศาลที่จังหวัดด้วยหลักฐานที่มัดแน่น ตัวฝ้ายเองก็งงเหลือหลาย ว่าหลักฐานที่กล่าวอ้างมานั้นมาจากไหน คดีถึงที่สุด ศาลพิพากษาให้ฝ้ายจำคุกสิบสองปี ก่อนเดินเข้าคุก ฝ้ายได้เอาของมีค่าไว้กับไอเบี้ย มีทองสองบาทเงินอีกสามร้อยบาทกับแหวนอีกสองวง เพื่อส่งต่อให้นางทองใบเมียรักเก็บเอาไว้ อนิจจาฝ้ายไม่รู้สักนิดที่ต้องผจญกับวิบากกรรมอยู่นี้เพราะไอเบี้ยมันเป็นคนสร้างหลักฐานขึ้นมาเองยิ่งไปกว่านั้น ไอเบี้ยได้ยึดสมบัติที่เขาฝากเอาไว้ครั้นเมื่อผู้ใหญ่ฝ้ายต้องเข้าไปอยู่ในคุก เขาก็คงคิดฟุ้งซ่าน เมียรักจะทำมาหากินอะไร ใครจะมาขอช่วยเหลือ และอีกนานแค่ไหนเคราะห์กรรมที่เขาได้รับจะจบสิ้นเสียที มันเป็นคำถามที่เขาหาคำตอบไม่ได้ หนักเข้า ฝ้ายก็ใช้ธรรมะเข้าคม คิดอย่างเดียวเป็นเวรกรรมที่ตนเองต้องประสบ และยากที่จะหลีกเลี่ยงได้ กรรมดีเท่านั้น ต้องประพฤติปฏิบัติ ช่วยให้เขารอดพ้นจากบ่วงกรรมที่เกิดขึ้น นับเป็นความโชคดีของฝ้าย เขาถูกส่งตัวไปทำงานในโรงพิมพ์ อันเป็นแผนกหนึ่งของเรือนจำด้วยการทำงานที่วิริยะอุตสาหะ ฝ้ายได้รับความดีความชอบหลายครั้ง กระทั่งพัสดีอนุญาต ไม่ต้องตีตรวนแก่เขา ฝ่ายไอเบี้ยหลานเขย เมื่อผู้ใหญ่ฝ้ายเข้าไปอยู่ในคุก มันก็ยินดีปรีเปรมหมดสิ้นเสี้ยนหนามหัวใจ เพียงเดือนเศษมีคำสั่งจากอำเภอ แต่งตั้งให้เบี้ยเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ด ของตำบลท่าใหญ่ เมื่อได้รับตำแหน่ง แผนต่อไปของมันคือ สร้างฐานอำนาจแผ่บารมีให้มากที่สุด จนซ่องสุมพรรคพวกเอาไว้ใช้งานและที่ละเลยไม่ได้ ต้องเลียผู้ใหญ่ในอำเภอ เพื่อจะเป็นเกราะคุ้มตัวเอง เพียงไม่กี่ปีผู้ใหญ่เบี้ย ก็กลายเป็นผู้ใหญ่บ้าน ที่คนในตำบลท่าใหญ่และตำบลใกล้เคียง รู้จักอย่างกว้างขวาง คนหลายคนต้องมาชูฮก เพื่อให้เบี้ยช่วยเหลือในเรื่องต่างๆบัดนี้บารมีและความยิ่งใหญ่ของเบี้ย ยิ่งใหญ่สมกับที่เขาคาดหวังไว้ แปดปีสี่เดือนกับยี่สิบสองวัน ฝ้ายได้รับอิสรภาพ เขาเป็นนักโทษดีเด่น ได้รับการอภัยโทษหลายครั้ง จึงออกจากคุกเร็วกว่ากำหนด ถึงสี่ปีชีวิตใหม่ความหวังใหม่รออยู่เบื้องหน้า ฝ้ายกลับถึงบ้านท่ามกลางความยินดีของญาติพี่น้อง ผู้ที่ดีใจมากที่สุดคือ นางทองใบเมียรักมีอยู่เพียงผู้เดียวที่อารมณ์เสียคือไอเบี้ย เย็นวันนั้น ฝ้ายได้ไปทวงถามของมีค่าที่ฝากเอาไว้ ไอเบี้ยปฏิเสธไม่รู้ไม่เห็นท่าเดียว อดีตนักโทษถูกใส่ความถึงกับโกรธจนหน้าแดงกล่ำล่ำ จะเอากำปั้นกระแทกหน้าหลานเขย แต่มีบางอย่างแวบเข้ามาในสมองของฝ้าย เขาจึงหันหลังกลับมาที่บ้านของตนอย่างคับแค้นใจ หากเป็นเมื่อในอดีตการกระทำของไอเบี้ยครั้งนี้ต้องได้รับการลงโทษอย่างสาสม แต่แปดปีกว่าที่อยู่ในคุก มันสอนให้ฝ้ายรู้จักคำว่าอิสรภาพและการจองจำหากเขายังไม่รู้จักความอดกลั้น ทำใจราวกับอยู่กลางไฟ มันจะเผาไหม้ตนเองให้ร้อนรุ่มจนหาความสงบในชีวิตไม่ได้ อดตายอยู่ข้างนอกดีกว่าตายอยู่ในคุก เขาตัดเรื่องไอ้เบี้ยออกจากสมอง หากินเล็กๆน้อยๆด้วยการช่วยชีวิตมวลมิตรเก่า แค่นี้ ฝ้ายก็เป็นสุขแล้ว นับตั้งแต่ฝ้ายพ้นคุกออกมาอยู่บ้านเรือน จิตใจของเบี้ย หาความสงบไม่ได้เลย จิตใจมันร้อนรุ่ม กลัวทุกสิ่งทุกอย่างที่ลงทุนไปแปดปีกว่า จะพังทลายหายไปในพริบตา มันจึงงัดแผนเดิมขึ้นมาใช้ การต่อสู้ซึ่งหน้าไอ้เบี้ยรู้ตัวว่าสู้เสือฝ้ายไม่ได้ มีทางเดียว ต้องยืมดาบฆ่าคนและคนที่จะทำได้เช่นนั้นคือ มือของกฎหมาย ไอ้เบี้ยเดินเข้าออกอำเภอบางนางบวชชนิดหัวกระไดไม่แห้ง เพียงไม่กี่อาทิตย์ เจ้าหน้าที่ปราบปรามของอำเภอและตำรวจต่างเพ่งเล็งเสือฝ้ายกันเป็นแถว เพราะผู้ใหญ่เบี้ย มันเผาซะไม่มีดี กล่าวหาว่า ฝ้ายซ่องสุมผู้คนเพื่อทำการปล้น มีอาวุธชนิดไว้ต่อกรกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ข่าวนี้ หาปิดเงียบไม่ เพื่อนของเสือฝ้ายคนหนึ่งอยู่ที่อำเภอ เอาข่าวนี้มาบอกพร้อมกับกำชับว่า กูว่ามันเอามึงแน่ พวกผู้ใหญ่ที่อำเภอก็เห็นดีเห็นงามกับไอ้เบี้ย มึงต้องระวังตัวเอาไว้ให้มาก ฝ่ายเสือฝ้ายหัวเราะอย่างขบขัน บอกกับเพื่อนไปว่า คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอก มันคงไม่กล้าหักหลังกูหรอก อย่างมาก มันก็แค่โลภโกงสมบัติกูเล็กๆน้อยๆมึงอย่าชะล่าใจ ไอ้เวรนี้มันกะล่อน ระวังตัวให้ดีแล้วกัน เพื่อนคนเดิมเตือนอีกครั้งแล้วกลับไป ฝ้ายเอาคำเตือนของเพื่อนมาคิด มันคงหวังดีกับเราเกินไป และระแวงไอ้เบี้ยเกินเหตุกูเป็นถึงลุงของเมียมัน และมันก็เป็นหลานเขย หากจะคิดเอาเป็นเอาตายกับกูมันก็เกินไปละอนิจจา ฝ้ายประมาทเกินไปแล้ว อีกสองเดือนต่อมา หัวค่ำของวันนั้น ทองใบเมียรักหุงหาอาหารเตรียมตั้งสำหรับกับข้าว ส่วนฝ้ายไปอาบน้ำที่ตีนท่าน้ำห่างจากบ้านไม่ถึงห้าสิบเมตร ชำระร่างกายเรียบร้อยผัดเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ เดินกลับไปยังตัวเรือน แม้ทางเดินจะมืดพอสมควรแต่ความเคยชินทำให้เดินไม่สะดุดอะไร อีกไม่กี่เมตรก็จะถึงตัวบ้านอยู่แล้ว ฝ้ายชะงักเท้าด้วยความฉงน เพราะก่อนลงจากเรือนเขาได้จุดตะเกียงเอาไว้ แต่ตอนนี้ บ้านเรือนกลับมืดมิดแล้วทองใบไปไหนเขายังเห็นเงาตะคุ่มบนตัวเรือนใครกันวะ ฝ้ายรำพึงถามในใจแล้วทุกอย่างก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว มีเสียงกัมปนาทดังขึ้นปัง ฝ้ายรู้สึกตัวลอยจากพื้นแล้วล้มกลิ้งไปตามทางที่เดินกลับมา เขารู้สึกเจ็บแปลบตรงสีข้างจึงเอามือกุมตรงที่เจ็บจิตสำนึกบอกว่า ตนเองถูกยิงแล้ว สัญชาตญาณการเอาตัวรอดเกิดขึ้นทันที เขารีบกลิ้งตัวเข้าดงไม้ข้างทาง เสียงปืนดังก้องอีก สองถึงสาม นัด แต่ผิดเป้าหมายไปอย่างหวุดหวิด บนเรือนยังไม่มีการเคลื่อนไหว ฝ้ายกัดฟันเอามือกุมแผลวิ่งมาหมอบเลาะดงไผ่ที่เป็นแนวยาวไปจรดป่าระเมาะฝ้ายวิ่งไปล้มลุกคลุกคลานตามลำตัวเจ็บแสบไปด้วยแผลที่ครูดไปกับพื้นดินและหนามไผ่ ที่สำคัญ แผลที่ถูกยิงเลือดไหลออกมาเป็นลิ่มๆ แล้วเขาก็หมดสติตรงชายป่าละเมาะ จะนานเท่าใดฝ้ายไม่ทราบ แต่ตอนที่รู้สึกตัว หัวของเขาก็อยู่บนตักเมีย เสียงร้องไห้กระซิกเบาๆฝ้ายถามเมียว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน นางบอกอยู่ที่ป่าละเมาะ ไกลจากบ้านโคอยู่ ขึ้นเหนือไปอีกหน่อย จะเป็นเทือกเขาที่เชื่อมต่อไปถึงเขตชัยนาท มันเรื่องอะไรกันวะ ใครคิดฆ่ากู ฝ้ายถามเมีย ฉันไม่รู้ ทองใบบอกปนเสียงสะอื้น อีส้มลิ้มมันให้คนไปตามฉันตอนที่พี่ไปอาบน้ำบอกมีธุระจะคุยด้วย ฉันไปถึงยังไม่ทันได้คุยก็ได้ยินเสียงปืนดังจากบ้าน เลยรีบกลับมา เห็นมีตำรวจกับไอ้เบี้ยเลยไม่กล้าเข้าไปแล้วแอบซุ่มดูอยู่ พอพวกมันกลับฉันก็ออกตามหาพี่นี่แหละ แม้เจ็บเจียนตายแต่ฝ้ายก็แค้นเต็มอก ถึงกับคำรำในใจไอ้เบี้ย มึงคิดฆ่ากู กูไม่เอามึงไว้แน่ทองใบ พาพี่ขึ้นไปเดี๋ยวนี้ ฝ้ายสั่งเสียงกล้าวบอกเมียเมียจึงเข้าประคองหิ้วปีกซ้าย พาร่างอันโชกเลือด ตะเกียกตะกายขึ้นสู่เขาใหญ่ได้ที่พักเหมาะๆก็สว่างพอดี อุปกรณ์เครื่องใช้เครื่องนุ่งห่ม และอาหารยารักษาได้รับการช่วยเหลือจากเหล่าเพื่อนรักของฝ้าย โดยนางทองใบเล็ดลอดเข้าไปบอก ฝ้ายทำการผ่าเอากระสุนปืนออกด้วยตนเอง มันเป็นหัวกระสุนบัคช็อต และเป็นกระสุนนัดเดียว ที่ทำให้ฝ้ายเกือบเอาชีวิตไม่รอด เขาเก็บรักษาไว้เป็นเครื่องเตือนสติถึงความชะล่าใจสองวัน หลังจากปฏิบัติการโหด แรกๆไอเบี้ยก็กรัดกลุ้ม ที่ไม่สามารถฆ่าเสือฝ้ายได้การตีงูให้หลังหักมันจะแหวงมากัดตนเองได้ในภายหลัง แต่ข่าวจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ ถึงการบาดเจ็บของฝ้าย นั้นสาหัสนัก ทางรอดมีน้อยเต็มทน และอาจหนีไปตายอยู่ที่อื่น ความกังวลของเบี้ยจึงคลายลง ด้านฝ้ายเพื่อนสนิทของเขาได้ขึ้นไปแวะเวียนพบ ทำให้เขารู้แผนการฆ่า อย่างอำมหิต หลังจากไอ้เบี้ย ให้เมียมันมาหลอกนางทองใบให้ออกจากบ้านไปพบ มันก็ซุ่มตัวอยู่ข้างทางเดิน และให้ตำรวจอีกห้านาย ขึ้นไปหมกตัวอยู่บนเรือน โดยมีปืนร้ายแรงเช่นมาลิเคเมาเซอร์ บาราเบรัม ปืนพระรามหก และปืนลูกซองแฝด ฝ้ายแค้นทั้งไอเบี้ยและตำรวจที่มาร่วมมือกำจัดเขา โดยเฉพาะทางตำรวจ ก็ช่างกระไร ไม่เคยถามไถ่หาความจริง กับร่วมมือกับหลานนรก จัดการเขาอย่างโหดเหี้ยม เอาละ เมื่อต้องการให้กูชั่วกูก็จะชั่ว เมื่อต้องการให้กูเป็นโจรกูก็จะขอเป็นโจร ฝ้ายคิดเพียงสามเดือน ร่างกายของฝ้ายเริ่มสมบูรณ์ขึ้นเขาได้ซ้อมยิงปืนพาราเบลลัมเก้ามมอย่างคล่องแคล่ว ปืนกระบอกนี้ พรรคพวกเอามาให้ใช้เป็นปืนประจำตัวพร้อมซองหนังอย่างดี เขาพร้อมแล้วที่จะมาทวงถามหนี้เลือดกับไอเบี้ย แล้ววันนั้นก็มาถึงบ่ายแก่ๆของวันหนึ่ง ไอเบี้ยนั่งเสวนากับเพื่อนบ้านอีกสองสามคนอยู่ในตัวเรือน ฝ่ายโผล่พรวดเข้าไปพร้อมกับเพื่อนคู่ใจสองคนชื่อ ชมกับเทิมและได้ตะโกนส่งเสียงทักทาย เป็นไงวะไอเบี้ยมึงสบายดีหรือ สิ้นเสียงถาม วงสนทนาของเจ้าบ้าน ก็หยุดชะงักกลางคัน ทุกคนต่างตะลึงเมื่อเห็นเสือฝ้าย เบี้ยส่งสายตาเบิกโพรงราวกับเห็นมัจจุราชยืนทะมึนอยู่ มันทะลึ่งพรวดขึ้นก่อนกระโจนข้ามหน้าต่างเรือนลงพื้น วิ่งแนบแน่อย่างไม่คิดชีวิตฝ้ายกับพวกไม่รอช้ากระโจนไล่ตามไปติดๆส่วนไอเบี้ยวิ่งหนีด้วยความกลัวสุดขีด มันมุ่งไปยังริมตลิ่งแม่น้ำสุพรรณ หวังว่ายน้ำข้ามฟากไปอีกฟากหนึ่ง อีกนิดเดียวก็จะถึงตลิ่ง พันเสียงปืนในมือฝ้ายคำรามก้องปัง ร่างไอเบี้ย ถลาขมำไปข้างหน้าเหมือนถูกถีบร่างไหลกิ้งลงน้ำคว่ำหน้ากับโคลน ฝ้ายตามไปถึงตลิ่ง ยิงเข้าใส่กลางหลังอีกนัด ร่างไอเบี้ยกระตุกเล็กน้อย เลือดไหลท่วมตัวเต็มแผ่นหลัง กระจายลงบนโคลน แล้วระลอกคลื่นเล็กๆก็กระเพื่อมชะล้างไปกับสายน้ำเป็นระยะระยะ ฝ้ายยืนมองร่างไร้วิญญาณของเบี้ยด้วยสีหน้าสงบนิ่งอยู่เป็นนาน แล้วเก็บปืนเข้าที่เอวหมุนร่างกลับ พยักหน้าให้เพื่อน เป็นสัญญาณให้ออกจากที่นี่โดยเร็ว และการตายของผู้ใหญ่เบี้ย ก็เป็นที่โจษจันไปทั่วอำเภอบางนางบวช บัดนี้ ฝ้ายได้กลายเป็นผู้ร้ายฆ่าคน และเป็นที่ต้องการของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เขาต้องเร่ร่อนไปสถานที่ต่างๆในจังหวัดสุพรรณ และเป็นต้นกำเนิดของเสือฝ้ายที่นามเลื่องชื่อในปัจจุบันนี้ครับ พบกันต่อในตอนที่สองครับ